สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy มากันที่ข่าวนี้นะคะ เป็นข่าวของกัปตันคิมยอนคยองนั่นเองค่ะ อดีตกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้นะคะ ที่เคยมีข่าวเป็นเพื่อนรักกันกับนุศรานะคะ ก็ต้องบอกว่าล่าสุดนะคะ ทางกัปตันคิมก็ได้ออกมาเปิดเผยเฉลยถึงเบื้องหลังแล้วนะคะ ที่ทางทีมฮึงกุ๊กสโมสรวอลเลย์บอลในเกาหลีใต้ที่เธอสังกัดอยู่เนี่ยทำไมถึงเลือกตัวต่างชาติเป็นคนนี้นะคะ โดยคิมยอนคยองนะคะซุปเปอร์สตาร์ลูกยางแดนโสมขาว ออกมาพูดถึงเบื้องหลัง Pink Spider นะคะ คว้าตัววิลโลจอห์นสันนะคะ นักตบลูกยางสาวอเมริกัน เข้ามาเล่นแทนเยเลนาเมลัสโยวิชนะคะ ในโควต้าต่างชาติ โดยวิลโลจอห์นสันนะคะ มีส่วนสำคัญที่พาทีมคว้าชัยชนะ สี่ นัดติดต่อกันนะคะ ในเกมลีกรอบที่ ห้า ในเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ โดยคิมยอนคยองนะคะ ยอมรับเลยว่าเยเลนาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าวิลโลจอห์นสันนะคะ ทั้งในเรื่องของส่วนสูง พลังการโจมตี และทักษะ แต่ว่าเยเลนาเนี่ยมักจะหงุดหงิดเมื่อสิ่งต่างๆในสนามไม่ดี และมีการโต้เถียงเรื่องทัศนคติของเธอ ขณะที่วิลโลเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เสริมสร้างบรรยากาศของทีม ทั้งในและนอกสนาม หากคิดรอบด้านแล้ววิลโลจอห์นสันเนี่ยจะมีผลบวกกับทีมมากกว่า สำหรับวิลโลจอห์นสันนะคะ ไม่ใช่ผู้เล่นที่เหมาะกับทีมที่รับผิดชอบเกมรุกมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ Pink Spider เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้เธอตีเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าพวกเขานะคะมีทั้งคิมยอนคยองและเรนะนะคะ หรือว่าเรนาผู้เล่นจากญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าทั้งคิมยอนคยองนะคะ แล้วก็เรนะเนี่ยมีพลังการโจมตีสูง ดังนั้นเนี่ยทางวิลโรเองเนี่ยเธอไม่จำเป็นที่จะต้องทำแต้มเกิน ยี่สิบ แต้มค่ะ แต่แค่จะต้องแบ่งเบาภาระนะคะของทีมบ้างนะคะในบางจังหวะ ซึ่งเธอก็ทำออกมาได้ดีค่ะ ก่อนที่จะมาร่วมทีมกับทาง Pink Spider นะคะวิลโรจอห์นสันเนี่ยเคยเล่นใน Athlete Unlimited นะคะลีกอเมริกา ร่วมกับจอร์แดนลาสันแล้วก็นุสราต้อมคำของเรานั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้คิมยอนคยองนะคะ ออกมายอมรับเลยว่าได้สองคนนี้นะคะ ช่วยให้คำแนะนำแล้วเธอก็ตัดสินใจตามคำแนะนำของนุสราค่ะ เลือกวิลโรจอห์นสันมาร่วมทีมนั่นเองค่ะ เป็นข่าวที่น่ารักมากเลยนะคะ คิมยอนคยองออกมายอมรับแล้วก็ออกมาบอกว่าได้คำปรึกษาจากนุสรานะคะ ที่จะเลือกผู้เล่นต่างชาติคนนี้มาร่วมทีมในฮึงกุ๊กนะคะ โหย นี่ก็ต้องบอกว่านุสรากับคิมเนี่ยเขาก็กลับมาคืนดีกันแล้วนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อนนะคะ ถ้าใครที่ติดตามข่าววอลเลย์บอลก็จะรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ย unfollow กันนะคะ ในช่วง คัดเลือกโอลิมปิกเกมนะคะ สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ยาวมาเลยนะคะ จนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ก็ได้ข่าวว่าเขาทั้งคู่เนี่ยมีรูปถ่ายคู่กันด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆเลยนะคะ ที่ทั้งสองคนเนี่ยกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทย แล้วก็แฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับข่าวนี้ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ